กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดที่มาและการก่อสร้างพระราชวังเดิม พระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมี 2 ตอนในการนำเสนอ วันนี้นำเสนอในตอนแรกกันก่อน ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
พระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิมเป็นพระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ ภายในกองบัญชาการกองทัพเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ในเขตที่เคยเป็นที่ตั้งของป้อมวิชัยเยน ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ขบวนเรือเนี่ยครับได้มาสว่างนะครับณจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทรงตัดสินพระทัยนะครับที่จะเลือกตำบลที่ตรงบริเวณที่จุดที่กระผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ สร้างพระราชวังเล็กๆนะครับสร้างพระตำหนักหมู่มณเฑียรราชมณเฑียรต่างๆแต่เล็กๆนะครับ เนื่องจากพระองค์ท่านจะต้อง ไปปราบก๊กเหล่า ปราบกำลังพม่าที่เข้ามานะครับมาทดลองมาอะไรต่ออะไรฉะนั้นแล้ว พระองค์ท่านทรงเลือกตำบลที่ณตรงนี้นะครับเป็นพระราชวัง ซึ่งเราเรียกกันว่าพระราชวังกรุงธนบุรี แต่ด้วยความที่ไม่มีพระนามของพระราชวังจึงเรียกกันติดปากว่าพระราชวังเดิม นะครับพระราชวังเดิมก็คือเป็นพระราชวังเพียง วังแห่งเดียว ในสมัยกรุงธนบุรีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อทรงปราบดาภิเษกในวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2310 เนี่ยพระองค์ท่านได้ใช้ วังแห่งนี้เป็นที่ประทับจากนั้นก็เดินทางไปปราบก๊กปราบเหล่าต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนไทยเราขณะนั้นแตกเป็นชุมนุมชุมนุมผ้าฝางชุมนุมพิมายชุมนุมนครราชสีมาชุมนุมนครศรีธรรมราชนะครับแตก นะครับกว่าจะรวบรวมนะก๊กเหล่าต่างๆปราบมาได้นะครับรวมทั้งต้องไปยันทัพพม่าที่บาลองเชิง เหตุผลที่พระองค์เลือกตรงจุดบริเวณนี้หนึ่ง เป็นจุดที่มีป้อมปราการก็คือ มีป้อม วิชัยประสิทธิ์นะครับเป็นป้อมปราการ พระองค์ท่านเดินทัพทางเรือมานะครับตรงจุดนี้หากพม่าเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะ ออกไปทางทะเลได้ นะครับ ด้วยความที่กำลังทางเรือของพระองค์ท่านพระองค์ท่านมีทั้งความชำนาญในเรื่องของกำลังทางบก กำลังทางเรือนะครับมีความสามารถสูงสุด นะครับจึงเลือกตำบลที่บริเวณแห่งนี้เป็นตำบลที่นะครับเพื่อที่จะสร้างวัง
ตำแหน่งของพระราชวังเดิมเป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ สามารถสังเกตการได้ในระยะไกล อีกทั้งยังใกล้กับเส้นทางคมนาคม และเส้นทางการเดินทัพที่สำคัญ
บริเวณที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหลังนะครับข้างหลังนี้นะครับก็คือบริเวณท้องพระโรงชั้นนอก นะครับแล้วก็มีท้องพระโรงชั้นใน นะครับอันนั้นเป็นที่ประทับ ท้องพระโรงชั้นนอกนี่ที่เราเห็นอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ ขุนศึกทั้งหลายนะครับจะต้องคลานเข้ามานะครับ มาเฝ้าพระองค์ท่านที่บริเวณนี้นะครับ พระองค์ท่านก็ออกว่าการนะออกว่าศึกว่าการหรือชำระคดีต่างๆความต่างๆตรงบริเวณนี้ ส่วนที่ประทับข้างในนะครับ ซึ่ง มูลนิธิโบราณอนุรักษ์โบราณสถานพระราชวังเดิม ได้ทำการชำระประวัติศาสตร์นะครับปรากฏว่าบริเวณชั้นในเป็นที่ประทับของพระองค์ท่าน นะครับส่วนอาณาบริเวณต่างๆที่ยังมีเรือนอีกมากมายนะครับซึ่งเป็นคงจะเป็นเรือนไม้นะครับเป็นหมู่มณเฑียรต่างๆนะครับเป็นฝ่ายในนะครับปัจจุบันนี้ ไม่ได้มี พบเห็นบริเวณเหล่านั้นแล้วนะครับแต่ยังมีบางจุดนะครับ ที่ยังมี โครงหรือคันดินหรืออิฐ ซึ่งเป็นสมัยพระองค์ท่าน
ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ได้ทรงย้ายราชธานีมาอยู่ฝั่งพระนคร โดยสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นที่ประทับ พระราชวังกรุงธนบุรีจึงได้ชื่อว่าพระราชวังเดิมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา